ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิว Mercedes-Benz c 220d AMG Dynamic AMG Dynamic ก็คือรุ่นท็อปของ C-Class โฉม W206 นะฮะ มีด้วยกัน 2 เกรดนะครับสำหรับ C-Class โฉมนี้ สเปค CKD นะฮะ วันที่เราคุยกันคือปี 2022 มีเฉพาะเครื่องยนต์ดีเซล รุ่นที่นำมารีวิววันนี้คือรุ่น AMG Dynamic ราคาจำหน่าย 2,990,000 บาท และรุ่นเริ่มต้นคือรุ่น Avantgarde ราคาอยู่ที่ 2,590,000 บาท ราคาแตกต่างกัน 400,000 บาท แต่มีอะไรที่คุ้มค่าแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันแบบเจาะลึกเลยฮะ C-Class W206 นะครับ น่าสนใจมาก ๆ เพราะว่าตัวรถเนี่ยรูปโฉมนี่เขาเหมือนกับ E-Class เลย แต่ภายในยกภายในของ S-Class มาใส่ใน C W206 เลยนะครับ ก็ทำให้รถเนี่ยมันสวยทั้งภายนอกและภายในจะเห็นว่าดีไซน์ของเขานะครับเนี่ยฝากระโปรงทรงโดม เวลานั่งอยู่หลังพวงมาลัย มันจะเห็นโหนกนูนของฝากระโปรง มันจะดูสปอร์ตมากๆนะครับ แล้วก็เส้นสายต่างๆ ก็มีความเป็น aerodynamic นะฮะ ความยาวจากหน้าถึงหลัง4เมตร7ความกว้างเมตร8ความสูงเมตร4ก็เป็นมิติตัวถังของ C segment นะครับ ก็เป็นซีดาน เป็นรถครอบครัวนะครับ นักธุรกิจใช้ได้ มีความคล่องตัวในเมือง หรือนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ซื้อให้ลูกสาวขับไปเรียนมหาลัยอย่างเงี้ย มันก็มีความปลอดภัยนะครับ ขึ้นชื่อว่าตาดาวสามแฉกแล้ว รถ Mercedes-Benz นี่ก็มันทุกอย่างเนาะ ทั้งเรื่องของความปลอดภัย ภาพลักษณ์ เพราะว่าเขาเป็น Luxury Brand นะครับ เครื่องยนต์รหัส OM 654M นะครับก็เป็นพิกัดของดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีด เครื่องยนต์ระบบขับเคลื่อนเนี่ยฟังดูเอ๊ะจะเหมือนเดิมนะฮะ แต่เมื่อไปดูspec sheet แล้วจะเห็นว่ารถเขาแรงขึ้น แรงจากการที่ได้ระบบ Mild Hybrid Generation ที่ 2 ก็ไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรมากนะครับ เราคุยกันเนี่ยต้นปีถึงกลางปีมีเฉพาะตัวดีเซลนะครับสำหรับเบนซิน plug-in hybrid เนี่ยอาจจะต้องรอสักพักยาวๆเลยนะครับ วันนี้เราได้อะไรจากเขาได้หนึ่งเลยในเรื่องของความแรงนะครับ gen เก่า C220d ความแรงอยู่ที่ 190 แรงม้าสำหรับตัว W206 สเปค CKD สำหรับประเทศไทยเนี่ยความแรงขยับมาเป็น 200 แรงม้า จากการที่นำเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบจับคู่กับระบบ Mild Hybrid 48 โวลต์ เดี๋ยวผมสรุปให้เข้าใจง่ายๆเลยว่ามันทำงานอย่างไรนะ ระบบ Mild Hybrid Generation ที่ 2 ของ Mercedes-Benz เนี่ยจะมีชุดมอเตอร์นะฮะขดลวดของมอเตอร์พันอยู่รอบเพลาขับ pattern ของระบบ Mild Hybrid ของ Mercedes-Benz คิดภาพตามนี้นะครับ ก็จะเริ่มจากเครื่องยนต์ มอเตอร์ 48 โวลต์ ลูก torque converter และเกียร์ นี่คือ pattern ของเขา แล้วตัวมอเตอร์ 48 โวลต์เนี่ยมาช่วยตอนไหน ทำงานใน 3 เรื่องสำคัญเลยนะครับ ข้อที่ 1 คือเริ่มตั้งแต่การออกตัวนะครับ เพราะว่าตัวมอเตอร์ 48 โวลต์เนี่ยพันอยู่รอบเพลาขับ ฉะนั้นรถคันนี้นะครับเป็นขับเคลื่อนล้อหลังออกตัวที่ล้อหลังด้วยมอเตอร์นะแต่จะทำงานแค่แป๊บเดียวนะฮะสักระยะหนึ่งช่วยในการออกตัวเพื่อลด load ของเครื่องยนต์ และมอเตอร์ตัวนี้นะครับยังทำหน้าที่เป็นมอเตอร์สตาร์ทด้วยนะฮะฉะนั้นสิ่งที่ได้ก็คือเรื่องของอัตราเร่งที่ดีนะฮะเพราะว่าออกตัวด้วยมอเตอร์นะฮะมอเตอร์เนี่ย จะเรียกว่าช่วยก็ไม่ถูกนะครับ คือช่วงออกตัวเนี่ยเขาทำงานเป็นหลักเลยนะครับ ดึงกระแสไฟมาเต็มที่เลย แม้ว่าแรงดันจะเพียงแค่ 48 โวลต์ แต่ก็เพียงพอให้ล้อเนี่ยหมุนไป เมื่อล้อหมุน เครื่องยนต์มีการหมุนตามล้อ ลูกสูบวิ่งขึ้นลงนะฮะเมื่อครบ cycle ครบวัฏจักรของเครื่องยนต์เครื่องยนต์ติดแล้ว จะเห็นว่าเวลาที่เครื่องยนต์กลับมาติดเนี่ยการทำงานของมันจะ smooth มากนะก็คือติดแบบเนียนๆเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะช่วยในเรื่องของการออกตัวที่มันเบาขึ้นของเดิมเนี่ยทราบกันดีเนาะรถดีเซลรอบมันก็จะต่ำนะครับ กว่าที่กำลังมันจะมานะแล้วก็ตัวเทอร์โบ การที่จะหมุนเทอร์โบได้ก็ต้องการไอเสียจากเครื่องยนต์อีกนะครับ เมื่อต้องการ ไอเสียจากเครื่องยนต์มาหมุนแกนเทอร์โบ เห็น loop ในการทำงานแล้วใช่ไหมครับ เครื่องยนต์ก็จะต้องติดในรอบที่สูง แล้วก็เสียงเครื่องยนต์ก็จะดังนะฮะประสบการณ์ในการขับขี่มันก็จะไม่ค่อยดี เวลาคนใช้รถยุโรปเครื่องดีเซลเนี่ยเครื่องมันดังนะครับ ตอนนี้มันก็เลยจะเงียบขึ้น แล้วก็ นอกจากมันตัดต่อกำลังลื่นไหลแล้ว smooth แล้วมันยังประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะเพราะว่าตั้งแต่ออกตัวเลยเนี่ยมอเตอร์มันช่วย เรื่องที่ 2 ที่ตัว Mild Hybrid เนี่ยมาช่วยก็คือระบบทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ไม่ได้เรียกว่า EQ Boost เหมือนใน gen ก่อนแล้วนะครับ เรียกว่า ISG เมื่อวิ่งที่ความเร็วเกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วคุณทำการถอนคันเร่ง ให้สังเกตที่มาตรวัดรอบเครื่องยนต์ เครื่องยนต์จะดับ Engine Off รอบเป็นศูนย์เลย ปกติเวลาถอนคันเร่ง รอบเครื่องยนต์ก็จะหมุนอยู่นะครับที่ความเร็วสูงสำหรับ Mercedes-Benz เนี่ยในพิกัดของ 2.0 ดีเซล รอบเครื่องยนต์จะอยู่แถวๆ 750 ถึง 800 รอบต่อนาที แต่ตอนนี้เป็นศูนย์เลย จะเห็นว่าการทำงานของเขาเหมือนรถยนต์ไฮบริดเลยนะก็คือ ยกเท้าออกจากคันเร่งเครื่องยนต์ดับ นี่เหมือนรถไฮบริดแท้ๆเลยนะครับ และ character ของรถนะครับ เมื่อคุณถอนคันเร่งอาจจะไม่คุ้นนะครับ ปกติถอนคันเร่ง เราจะมีความคิดว่าเราจะต้องได้ Engine Brake ตัวนี้คือเครื่องยนต์ดับไป แล้วจะมีมอเตอร์ที่พันอยู่รอบเพลาขับเนี่ย ส่งรถให้ไหลออกไปอีกทำให้รถเนี่ยมีอัตราบริโภคเชื้อเพลิงที่ดีนะครับ ประหยัดน้ำมันกว่ารุ่นที่แล้วเมื่อทำงานครบ loop แล้วเนี่ยเฉลี่ยแล้วประมาณ 20%นะฮะนี่ดีเซลต่อดีเซลนะครับสำหรับ gen นี้เนี่ยประหยัดขึ้นมากนะแล้วถ้าอยากได้ Engine Brake แบบรถรุ่นเดิมทำอย่างไรนะครับ เมื่อคุณปล่อยไหลไปนะคุณวิ่งมาด้วยความเร็วสูงอยู่ที่เกียร์ 9 รถก็จะ ทำการ confirm ด้วยเซ็นเซอร์ต่างๆ ของตัวรถนะครับ แล้วก็ ลดเกียร์ลงมาตามความเร็วของตัวรถไล่มาเหลือเกียร์ 8 เกียร์ 7 เกียร์ 6 แล้วเมื่อมาถึงเกียร์ 5 เครื่องยนต์จะกลับมาติด นั่นแปลว่าวิศวกรเนี่ยเขาคิดมาให้แล้วนะครับว่าคุณจะต้องมีคำถามมีข้อกังวลต่างๆนะเวลาที่ วิ่งลงดอยทางชันนึกออกไหมครับเมื่อคุณใช้เกียร์ต่ำตัว Mild Hybrid ในฟังก์ชันที่ 2 ที่ผมบอกเนี่ยมันก็จะไม่ทำงานก็คือดับแล้วก็ปล่อยไหลแบบไม่มี Engine Brake อันนี้มันเอาไว้ใช้ในทางราบนะช่วยในเรื่องของประหยัดน้ำมัน แล้วก็ถ้าคุณใช้เกียร์ต่ำจะเห็นว่าฟังก์ชันเนี่ยมันจะไม่ทำงานนะฮะมันทำงานที่ความเร็ว 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป และทำงานที่เกียร์สูง แต่ก็มีประโยชน์ครับ เวลาที่เดินทางไกลเนี่ยยิงยาวๆไปพอเห็นไกลๆเนี่ยมีไฟแดง คุณปล่อยไหลไปเนี่ยเครื่องยนต์ดับนะครับแล้วก็มันก็จะไหลไปแบบไม่ใช้น้ำมันเลยนะแล้วแอร์ยังเย็นอยู่ไหมแอร์ยังเย็นอยู่ เพราะว่าคอมแอร์เป็นคอมแอร์ไฟฟ้า ไม่มีหน้าคลัตช์คอมแอร์ไม่ได้ใช้พุลเล่ของเครื่องยนต์ในการปั๊มหรือฉีดน้ำยาแอร์นะตัวนี้เป็นคอมแอร์ไฟฟ้า และใช้ไฟจากแบตเตอรี่ 48 โวลต์ แบตเตอรี่มี 2 ลูกนะไหนๆมาแตะตรงนี้แล้ว แบตเตอรี่ลูกด้านหน้า 48 โวลต์ และแบตเตอรี่ DC 12 โวลต์อยู่ด้านหลังนะฮะแบตด้านหลังแบต 12 โวลต์เนี่ยเป็นแบตเตอรี่ประเภท AGM แบบรถยนต์ Mercedes-Benz หรือรถยุโรปทั่วไป ส่วนแบตเตอรี่ตัว 48 โวลต์เป็นแบตเตอรี่ที่ใช้แร่ธาตุลิเธียมไอออนนะฮะแบตลูกนี้ก็จะมาทำงานเพื่อส่งไฟจ่ายเลี้ยงให้อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ซึ่งคุณสมบัติของแบตเตอรี่ลูกเล็กแต่เป็นลิเธียมไอออนเนี่ยก็จะจ่ายไฟที่แรงและเสถียรนะฮะอายุการใช้งานยาวนานนะครับ ลูกหนึ่งไม่ถูกนะฮะแต่ก็ใช้ได้นาน เพราะแรงดันเขา 48 โวลต์แต่ขึ้นชื่อว่า Mercedes-Benz เนาะมันก็มีราคาที่ต้องจ่ายเหมือนกันนะครับ ลองสอบถามศูนย์บริการดู แต่ใน Mild Hybrid Gen เก่าเนี่ยขายมา 7-8 ปี ตัวแบต 48 โวลต์ก็ยังไม่เสียกันนะครับสำหรับลิเธียมไอออนลูกนี้ ซึ่ง ทาง Mercedes-Benz เขาก็จ้างซัพพลายเออร์ทำแปะโลโก้ของ Mercedes-Benz ขายในศูนย์นะฮะและสำหรับคนที่จะไม่เข้าศูนย์แล้วนะครับสำหรับคนที่ซื้อไปก่อนหน้านี้นะฮะแต่ถ้าซื้อ W206 ก็เข้าศูนย์เถอะเพราะว่าเขามี warranty เนาะการรับประกัน ตัวแบตเตอรี่ 48 โวลต์เนี่ยหาซื้อได้นะเพราะว่าทาง Benz เองเนี่ยเขาก็จ้างซัพพลายเออร์ทำแล้วแปะโลโก้ Benz ถ้าคุณจะไม่เอาโลโก้ Benz เขาก็มีขายราคาก็จะถูกกว่าศูนย์3เท่านะฮะตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลอะไรไป เปลี่ยนมันก็ใช้งานได้ปกตินะครับ และในเรื่องของความแรงนะครับทาง Mercedes-Benz เคลมไว้นะฮะอัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ที่ 7.3 วินาทีสำหรับเครื่องยนต์ C220d ในเวอร์ชั่น Mild Hybrid Gen 2 เนี่ย ก็ถ้าเราดูความแรงของมอเตอร์ขนาด 15 กิโลวัตต์ จะให้กำลังสูงสุดถึง 20 แรงม้า มาจับคู่กับเครื่องดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบอีก 190 ม้า ก็ไม่ได้บวกกันตรงๆนะครับ ไม่งั้นก็จะได้ตั้ง 210 ม้าเนาะนะแต่พอเอามารวมกันแล้วเนี่ยใน system ในระบบทั้งหมดเขาเรียกว่า Optimize Output ก็คือจะมี กำลังรวมสูงสุดออกมาเนี่ยอยู่ที่ 200 แรงม้านะแรงบิดมหาศาล 440 นิวตันเมตร ยางติดรถนะครับแท็กหน้าหลังไม่เท่ากันนะฮะสำหรับล้อคู่หน้ารัดมาด้วยยาง 225 40 19 ส่วนล้อคู่หลังรัดมาด้วยยาง 255 35 19 นะก็จะแตกต่างกันนะครับระหว่างรุ่น AMG Dynamic กับเกรด Avantgarde นะฮะแต่ผมจะชอบ Avantgarde ตรงล้อเขาล้อ 18 นิ้วยางถูกหาง่าย แล้วก็ลายจากโรงงานมันมีความสปอร์ตเพราะว่าปัดเงากับดำแต่ตัว AMG Dynamic นะครับเขาปัดตามสมัยนิยมนะฮะว่าอย่างนั้นเถอะก็คือเงากับเทา
I'm on top of the world, now I'm living. And the good just gets better, keeps on giving. Not even close to the end, it's just beginning. Life is getting lighter while the days are getting.
ใน C-Class W206 การขับขี่นี่เหมือนรถยนต์ไฮบริดแท้ๆเลยนะครับ แม้ว่าตัวนี้จะเป็น Mild Hybrid 48 โวลต์ จะเห็นว่า รถจอดอยู่เนี่ยแอร์ทำงานแต่เครื่องยนต์ดับไปแล้วนะฮะรอบเครื่องเป็นศูนย์และเดี๋ยวการจะกลับมาสตาร์ทใหม่ของเครื่องยนต์ใช้มอเตอร์ของระบบ Mild Hybrid ที่สวมอยู่ที่เพลาขับเป็นตัวสตาร์ทออกตัวด้วยมอเตอร์ตามด้วยการติดเครื่องยนต์จากการที่เพลาขับไปหมุนล้อหลังนะครับ นี่คือ Mild Hybrid Generation ที่ 2 การขับขี่ ตัวรถเนี่ย โอ้บอกเลยว่าเครื่องแรงมากๆนะฮะหลังติดเบาะผมนั่งหลังมาก็หลังติดเบาะนั่งหน้านี่รู้สึกเลยว่ารถนี่แบบการตอบสนองดีจริงๆครับ แล้วก็ช่วงล่างตัวนี้ก็คือ Mercedes-Benz Agility Control ก็จะมีสเปคของ Shock Absorber เนี่ยที่จะเหนือกว่ารถ C segment ของฝั่ง C Luxury ด้วยกันนะครับ เพราะว่าตัว Shock Absorber เนี่ยจะมีสปริงวาล์วในการกักเก็บน้ำมัน เจอถนนที่เป็นลอนคลื่นแบบถนนคอนกรีตของเมืองไทยแบบนี้เนี่ย ช่วงล่างก็จะนุ่ม เมื่อเราขับเร็วมากๆ ก็จะไม่ร่อนนะครับ ช่วงล่างจะ firm ขึ้น เพราะว่าวาล์วที่อยู่ในตัวโช้คจะทำหน้าที่กักเก็บน้ำมัน แล้วก็ปล่อยให้น้ำมันไฮดรอลิกเนี่ย วิ่งไปทำหน้าที่ดูดซับแรงสะเทือน แล้วก็เพิ่มแรงหนืดนะครับ เวลาที่เราขับขี่แบบสปอร์ต ช่วงล่างจะ firm มากๆนะแม้ว่าตัวโช้คเนี่ยไม่ใช่โช้คไฟฟ้านะครับ เป็นการทำงานแบบไฮดรอลิกปกติเลยนะฮะ แต่ที่ได้ยินเสียงตึงตังมาจากการที่รถคันนี้ ใช้ยางแบบ run flat ไม่มียางอะไหล่ให้นะฮะ ฉะนั้นยางต้องเป็นแบบ run flat tire ก็คือวิ่งได้แม้ไม่มีลมยาง character ของมันก็คือแข็งแกร่งนะครับ ยางรั่วสามารถวิ่งได้อีก 40-50 กิโลเมตรนะโดยที่ไม่ต้องมีลมยาง แล้วล้อก็เป็นล้อ 19 นิ้วอีก แก้มยางก็ยิ่งเตี้ยเข้าไปใหญ่นะครับ แล้วถามว่า ทำอย่างไร ยางชุด 2 เปลี่ยนมาใช้ยางธรรมดา แต่เป็นซีรีส์ Comfort ดีไหม ให้ผมแนะนำนะครับ ก็อยากให้ใช้ยางในกลุ่มของวิ่งได้แม้ไม่มีลมยางนี่แหละ แต่อาจจะใช้แบรนด์ที่มันนุ่มหน่อย เช่น Michelin Primacy 3 ZP ตระกูล Primacy ของ Michelin เนี่ยก็มียางที่เราเรียกกัน run flat นะครับ แต่จริง run flat เนี่ยมันเป็น ชื่อการตลาดของทางฝั่งของ Bridgestone เขานะก็จะมี RFT ของบางค่าย แต่ของฝั่งมิชลินเนี่ยเขาเรียกว่า Zero Pressure หรือลงท้ายด้วย ZP ถ้าเห็นยางลงท้ายด้วย ZP เนี่ยก็คือวิ่งได้แม้ไม่มีลมยางนะครับ ของมิชลินก็จะนุ่มขึ้นมาหน่อยนะ ยังแนะนำให้ใช้เป็นยาง Run Flat หรือยาง ZP Zero Pressure เหมือนเดิม เพื่อความปลอดภัยบางทีเราซื้อให้ลูกสาวขับไปเรียนมหาลัยอย่างเงี้ย ยางรั่วมา จะจอดลงมาดูบนทางด่วนอะไรเงี้ยมันก็ไม่สะดวกนะครับ อย่าง C-Class W206 ในเกรด AMG Dynamic เนี่ยมีระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางอัตโนมัติด้วย ฉะนั้นเมื่อมีการรั่ว ลมรั่วไหลออกไป เขาก็จะแจ้งเตือนแต่ยังวิ่งได้อีก 30-40% ค่อยลงมาดูนะตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องความปลอดภัยนะครับ แล้วก็รถเราไม่มียางอะไรอะยังไงเปลี่ยนยางชุด 2 ในอนาคตก็ยังต้องใช้รันแฟตแต่ไปใช้แบบนุ่มหน่อย เพราะตัวเนี้ย บอกเลยว่า จริงๆ ช่วงล่างสเปคดีมากนะครับ มาเจอยางที่มันแข็งกระด้าง มันก็เลยตึงตังแบบนี้นะครับ มีหัวสั่นหัวคลอนบ้างเวลาขับเร็วๆ แล้วเจอทางที่ไม่ค่อยเรียบเนี่ย ระบบสั่งงานด้วยเสียงของ Mercedes-Benz นี่สั่งด้วยภาษาไทยด้วยนะครับ ในระบบปฏิบัติการตัวใหม่ที่ยกมาจาก S-Class เลยเห็นจอแนวตั้งใช่ไหม12 นิ้วตัวเนี่ยเหมือนใน S-Class เลย แล้วก็ระบบปฏิบัติการเนี่ยเรียกว่า MBUX 7 นะเดี๋ยวจะเล่นให้ดู Hey Mercedes
ว่าไง
โอ้โห เป็นกันเองมากว่าไง ดูเป็นกันเองไปหน่อยนะ ผมลองกดดูอีกที
คุณต้องการทำสิ่งใด
เปิดม่านซันรูฟ
ขอโทษด้วย แต่เรื่องนี้ฉันไม่สามารถช่วยคุณได้จริงๆ
เปิดม่าน
ฉันจะลบเส้นทางที่ใช้อยู่และนำทางไปยังจุดหมายใหม่
เฮ้ยเฮ้ย ไม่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 
โปรดตรวจสอบการตั้งค่า Mercedes Me
เปิดม่านซันรูฟ เปิดม่านหลังคา
ฉันกำลังเปิดม่านที่ซันรูฟ
ปกติเราสั่งงานด้วยเสียงเนี่ยเปิดม่านไม่ได้นะครับในรถหลายๆรุ่น เปิดหลังคาซันรูฟไปพร้อมม่าน แล้วเวลาปิดก็ปิดได้แต่ หลังคาข้างบนปิดม่านไม่ได้นะครับเขาจะแยกกัน แต่ของ C-Class เปิดเฉพาะม่านได้นะบางทีฝนตกอ่ะ คุณไปสั่งเปิดซันรูฟเป็นไงครับเละเทะนะ Hey Mercedes
คุณต้องการให้ฉันช่วยอะไร
ปิดม่านหลังคา
ฉันกำลังปิดม่านที่ซันรูฟ
เฮ้ Mercedes
ว่าไง
อุณหภูมิ 21 องศา
ฉันกำลังปรับอุณหภูมิเป็น 21 องศา
เฮ้ Mercedes
คุณต้องการให้ฉันช่วยอะไร
อุณหภูมิ 23 องศา
ฉันกำลังปรับอุณหภูมิเป็น 23 องศา
นะก็ใช้งานง่าย แล้วก็จะบอกว่าไม่ต้องเย็นขนาดนี้นะครับ เพราะว่า Air C Class ใหม่เนี่ยหนาวมาก นั่งข้างหลังนี่ยังหนาวเลยนะฮะ โอ้โห ก็ถ้าติดฟิล์มดีๆ เข้าไปอีกนี่ หนาวเยือกเลยนะครับ ขับไปนี่ต้องใส่แจ็คเก็ตใส่สูทเลยนะครับ อีกระบบหนึ่งที่เป็นข้อดีของ Mild Hybrid 48 โวลต์ก็คือ เวลาที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูง ยกเท้าออกจากคันเร่ง เครื่องยนต์จะดับ เหมือนรถยนต์ไฮบริดเลยครับนี่ แล้วก็เมื่อความเร็วลดลงมาแล้วเกียร์ลงไปจับแถวแถวเกียร์ 5 เกียร์ 6 หรือเราเบรกนะเมื่อมีรถขวาง เครื่องยนต์ก็จะติดกลับมา ก็จะมีความปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ มี Engine Brake ก็คือเกียร์เข้าปกตินะครับ เครื่องยนต์ติดปกตินะแต่โดยรวมเนี่ยมันทำให้รถประหยัดน้ำมัน เวลาที่เราเดินทางไกล รถวิ่งไหลๆถนนดีๆทำงานที่ความเร็วเกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป เครื่องยนต์ดับสนิทเลย แต่แอร์เย็นปกตินะครับ เพราะว่าเป็นคอมแอร์ไฟฟ้า แล้วคอมแอร์เนี่ยฉีดน้ำยาแอร์ด้วยไฟฟ้าที่มาจากแบตเตอรี่ 48 โวลต์ลิเธียมไอออนด้านหน้าโหเจ๋งมากนะครับ Mild Hybrid ตัวนี้นะฮะ ตัวขดลวดมอเตอร์สวมอยู่ที่เพลาขับ นอกจากช่วยเรื่องออกตัวแล้ว ก็ยังมาเสริมแรงตอนที่เครื่องยนต์ดับแล้วเขาส่งรถออกไปนะครับ ให้รถไหลต่อเนื่อง ก็ทำให้รถมันแรงขึ้นนะครับนะจาก gen ที่แล้ว 190 ม้ามาเป็น 200 ม้า แล้วตัวนี้เป็นดีเซล ก็มีต้องเติมตัวสาร AdBlue ด้วยนะครับ เมื่อถึงระยะเข้าไปเช็คระยะแล้วเนี่ย ก็เติมที่ศูนย์บริการ แต่ถ้าหมด warranty แล้วเติมข้างนอกก็ได้ ซื้อมาเติมเองก็ได้นะฮะ ซื้อเป็นแกลลอนเป็นถังใหญ่ๆ ราคาก็ถูกด้วยโหช่วงล่างนิ่งพวงมาลัยคม แอร์เย็นจัดๆ แล้วก็ยังประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เดินทางไกลมี 20 กิโลเมตรต่อลิตร ซัดแบบโหดๆนะฮะ วิ่ง 150-170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวเลขยังไม่หนี 17 กิโลเมตรต่อลิตร โอ้โห ไม่ต้องการอะไรแล้วนะ
It's just beginning, life is getting lighter while the days are getting brighter, yeah. And it's a good, I won't even worry anymore. Took all my cares, took and kicked them all out the door. Go on and try, come and tell me what you
เรื่องของระบบความปลอดภัย ตรงนี้มีความ ลักลั่นกันอยู่บ้างนะครับในเรื่องอุปกรณ์หลายคนลุ้นเลยนะครับว่าตัว Plug-in Hybrid ที่เป็นเบนซินเนี่ยน่าจะเต็มกว่านี้นะก็ด้วยหลายเหตุผลนะครับ ด้วยความที่อยากขายเร็วขึ้นในสถานการณ์ที่ชิปประมวลผลต่างๆมันขาดตลาดนะครับจะเห็นว่าระบบความปลอดภัยเนี่ย ก็มีประมาณหนึ่งนะครับก็แข่งขันได้ระหว่างรถยุโรปด้วยกันนะแต่อย่าไปเทียบเอาราคาเขาเนี่ย2.9 ล้านไปเทียบกับตัวท็อปค่ายญี่ปุ่นหรือค่ายจีนอะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่เท่าแต่อันนี้จะได้ในเรื่องของ คุณภาพในการขับขี่นะภาพลักษณ์ต่างๆนะครับ Benz ยังไงมันก็คือ Benz นะครับขับดีจริงๆนะครับระบบเบรกเนี่ยโหเบรกสั้นมากๆแต่ระบบความปลอดภัยเนี่ยมันจะเห็น แล้วก็จะมีคำถามใช่ไหมครับว่าเอ๊ะ ตุ่มกลมๆข้างหน้านี่คืออะไรนะฮะไม่มีอะไรนะครับดัมมี่ไว้เฉยๆนะครับเป็น ฝาครอบซึ่ง ตัวกระจังหน้าเนี่ยเขาไปใช้ common กับรุ่น C43 ในต่างประเทศและในอนาคตนะครับ ทำให้กระจังหน้าเป็นแบบนี้นะฮะเป็นตำแหน่งของกล้องรอบคัน แต่ C Class ตัว ดีเซลเนี่ย AMG Dynamic เขาไม่มีกล้องรอบคันมาให้นะครับมีเฉพาะกล้องถอยเขาก็เลยปิดมาเป็นกลมๆนะฮะ บางคนไปเล็งที่กระจกมองข้างเห็นมีเลนส์อยู่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่กล้องรอบคันตัวนั้นเป็นเลนส์ของไฟส่องพื้นแล้วก็เป็นรูปตาดาวโลโก้ Mercedes-Benz แล้วมีอะไรมาให้มี Adaptive Brake มี Brake Assist นะครับก็คือใช้เรดาร์ในการ confirm กับรถคันข้างหน้านะฮะตัวเรดาร์ก็ยังไม่รองรับระบบ Distronic หรือที่เราเรียกกันว่า Adaptive Cruise Control นะครับใน E เก่าเคยมีใช่ไหมฮะซึ่งเรดาร์ที่จะรองรับ Distronic เนี่ยจะต้องสามารถปล่อยความถี่ได้ 3 ระยะนะครับคือระยะต่ำกลางสูงแต่ C-Class ตัวนี้เรดาร์เขาทำงานแค่เพียงความถี่ต่ำนะก็ ส่งสัญญาณ confirm กันแล้วก็เสริมแรงเบรกรวมถึงช่วยเบรกไม่มี Adaptive Cruise Control นะไม่มีกล้องรอบคันแต่นอกนั้นมีอะไรนะฮะที่เป็นระบบความปลอดภัยล้ำสมัยก็มี Blind Spot นะครับเตือนรถในมุมอับสายตาอย่างนี้เป็นต้นนะครับมี Airbag รอบคันและถามว่านอกจากความเป็น Benz นะเครื่องแรงช่วงล่างดี ระบบความปลอดภัยกลางๆแบบนี้แล้วอะไรเป็นไฮไลท์ของ W206 สเปค CKD ทั้งรุ่น AMG Dynamic และ Avantgarde ไฮไลท์ก็คือภายในนะครับจอตรงกลางแนวตั้ง 12 นิ้วตัวเนี่ยมาพร้อมระบบปฏิบัติการที่ Mercedes-Benz เรียกว่า MBUX 7 ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการตัวเดียวกันกับที่อยู่ใน S-Class นะฮะ AI ตัวเดียวกันสั่งงานด้วยเสียงแล้วก็มีการ learning จดจำนะครับว่าคุณไปที่ไหนบ่อยๆเนี่ยเลี้ยวออกจากออฟฟิศแล้วไปเส้นนี้บ่อยๆถ้าเขาตรวจจับได้ว่าเรื่องของร้านแวะพัก เรื่องของการจราจรติดขัดต่างๆเขาจะมีคำแนะนำออกมาเลยนะครับแล้วการสั่งงานด้วยเสียงผมลองแล้วนะครับ ใช้งานง่ายกว่าเดิมเยอะมากนะครับนี่ใน C นะครับเขาใช้ตัวเดียวกับใน S Class เลยนะฮะดีไซน์ของจอ แนวตั้งนะครับแล้วก็รูปแบบการจัดวางอุปกรณ์เนี่ย AMG Dynamic ลายไม้สีเทา ช่องแอร์ต่างๆ มีซ่อน Ambient Light เอาไว้นะครับเบาะนั่งสบายดีไซน์ของหัวหมอนเนี่ยสามารถขยับหน้าหลังรองรับคนหัวแบนได้นะครับปกติ shape ของเบาะนั่งเนี่ยถ้าจะให้มันพอดีเลยเนี่ยเวลาที่วิศวกรเขาออกแบบเขาจะใช้หุ่น dummy ซึ่งหัวมันสวย หัวมันไม่แบนไม่เบี้ยวเหมือนเรานึกออกไหมครับฉะนั้นมันจะไม่รองรับ ได้แค่ปรับขึ้นลง แต่ใน C Class ใหม่ตำแหน่งหัวหมอนมันเลื่อนเข้าออกได้ด้วยนะครับเบาะมีความโอบกระชับมีความสปอร์ตนะฮะแล้วก็นั่งสบายทั้งข้างหน้าและข้างหลังอยากให้มาลองกันนะครับ จุดชาร์จไฟต่างๆ ก็มีหลายจุดแต่อยู่ข้างหน้านะฮะข้างหลังไม่มีข้างหลังมีแอร์มีที่วางแขนมาให้ แล้วซื้อตัวท็อปเอาอะไรอีกเอาหลังคากระจกนะฮะเฟี้ยวดี มันไม่ใหญ่มากนะครับเป็น 2 ตอนหน้าหลังแล้วก็ ม่านก็เป็นเลื่อนไฟฟ้า ตรงนี้เนี่ย มันก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากระจกแต่ละบานหลังคาที่เป็นช่อง 2 บานและกระจกบานหลัง บานเขาจะเล็กๆ slim เพราะรถมันมีความลาดเอียงเป็นสปอร์ตใช่ไหมครับรถไม่มีม่านไฟฟ้าด้านหลัง แต่แดดมันก็ไม่ส่องเยอะนะฉะนั้นมันก็ไม่ร้อนนะครับซื้อตัวนี้ก็น่าสนใจครับกับส่วนต่าง 400,000 ผมว่า ถ้าเกิดเป็นรถใช้ส่วนตัวก็น่าซื้อนะครับแต่บางทีองค์กรต่างๆเนาะซื้อเป็นรถบริษัทให้ผู้บริหาร ให้ผู้บริหารที่เป็น expat นั่งอะไรเงี้ยอาจจะซื้อตัว Avantgarde แต่ซื้อส่วนตัวซื้อตัวนี้ก็คุ้ม เพราะว่าราคา 299 เนี่ยหลายคนได้ยินว่า C-Class ตัวท็อปป้ายแดง 299 ณ ตอนนี้นะครับ ถือว่าถูก นะครับเล่นได้เลย โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ เหนือสิ่งอื่นใดนะฮะถ้าไล่ดูสเปคไปเปรียบเทียบกับ BMW หรือ Volvo ก็จะเห็นว่าโอ้มันไม่ครบ โดยเฉพาะ 2 เรื่องเลยนะหลายคนก็มองว่ามันสำคัญกว่าเครื่องยนต์เทคโนโลยีที่เขาให้มาเสียอีกนะฮะที่ว่ามันแรงขึ้นประหยัดขึ้น นะครับอัตราบริโภคเชื้อเพลิงเนี่ยซัดมามี 17 กิโลเมตรต่อลิตร ขับปกติได้ 20 กิโลเมตรต่อลิตร คือประหยัดจริงๆนะครับส่วนเรื่องความแรงหลังติดเบาะนั่งข้างหลังก็หลังติดเบาะนะปกติมันติดเบาะเฉพาะคนขับนะครับกดแป๊บเดียวขึ้นมา 120 150 นี่โอ้โหไม่รู้ตัวเลยนะครับการเก็บเสียงก็ดีนะฮะแต่อาจจะมีเรื่องของยางติดรถอาจยังกระด้างอยู่นะครับฉะนั้นถ้าเปลี่ยนเองก็ลองดูแบรนด์ที่มันนุ่มนวลเน้น comfort เพราะตัวเนี้ยเขาเน้นสปอร์ตมาเลยนะครับยางที่ให้ก็สปอร์ตเมื่อไปเทียบกับตัว Avantgarde นะครับตัวนี้ให้ยางเป็นซีรีส์ของสปอร์ตยางมันจะมีสปอร์ต comfort แล้วก็ eco นะ eco ก็คือราคาถูกนะใช้งานได้เนาะตัวนี้ก็ถ้าเปลี่ยนยางดีๆสัก 4 เส้นเนี่ยผมว่าใช้ยาวนะครับแล้วก็สบายมากๆก็โดยรวมนะครับผมถือว่า เล่นได้นะครับแนะนำให้ซื้อ ได้เลยนะครับ ไม่กลัวจะมาด่าทีหลัง แล้วก็จะบอกว่าเสียดายอะไรก็คงเสียดายเรื่องของ Distronic ก็คือ Adaptive Cruise Control กับตัวกล้องรอบคันแค่นั้นเองนะครับ ถ้าไปเทียบกับทางฝั่ง BMW และ Volvo เนี่ยในราคาพอๆกันพวกนี้เขาจะมีให้นะคุณลองไปดูนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ไปลองขับดู ผมเชื่อว่าใครไปลองขับเนี่ยจะติดใจนะฮะปกติมองว่า Mercedes-Benz เนี่ยจะมีภาพลักษณ์ของความเป็นผู้ใหญ่ไม่ซิ่งไม่สปอร์ตแบบฝั่งของ BMW เขามาลองขับ โอ้ร้องว้าวเลยครับ กับราคา 299 ผมว่าน่าเล่นครับ แล้วก็ใครที่สนใจจะดูรถยนต์ของ Mercedes-Benz ทั้งตัว C-Class และรุ่นอื่นๆ อยากได้แคมเปญโปรโมชั่นดีๆ เข้าไปที่ cargoda.com นะครับเขาจะมีดีล มี ส่วนลดต่างๆ แล้วก็สามารถสอบถามได้ว่าจะต้อง turn ต้องดาวน์ใช้เงินเท่าไหร่นะครับ นั่นคือในฝั่งของ cargoda.com พันธมิตรของเรานะฮะ และในส่วนของฝั่ง DriveAutoBlog นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ไปถึงล้าน sub ไวๆนะครับ วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
I will ride on the beat, play my guitar while I'm stomping my feet, yeah. I gotta celebrate life and get excited about good times and good living. Come on, shout it out. Hey! Take it up, take it over, take it out.